สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิวสินค้าจาก Lazada อีกแล้วนะครับ ก็อย่างเคยแจ้งเพื่อนนะครับ เราเช็ค status นะครับ status ตรงขนส่งตรง พัสดุเรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด หรือรอยรื้อทำลายนะครับ อันนี้ผมสั่งเป็นสินค้านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ สินค้าที่สั่งก็เป็นปลั๊กไฟนะครับ ผมสั่งจากร้านนี้ก็หลายรอบแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ ก็ใช้ดีครับ ราคาโอเค นี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น 3.1 แอมป์นะฮะ 6 ซ็อกเก็ต 4 USB นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูสินค้าข้างในกันครับ แกะออกมาก็ packing ดีนะครับ เขาก็มีถุงพลาสติก หุ้มมาอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะถุงพลาสติกกันครับ ก็สินค้าเรียบร้อยดีครับ แพ็คมาอย่างดีนะฮะ พลาสติกเกรดดีฮะ อันนี้ก็เป็นสายไฟเขาอยู่ด้านในนะฮะ <coughs> นี่ก็จะเป็นสวิตช์นะฮะ สวิตช์ควบคุม เป็น main switch นะฮะ ไม่มีแยกนะครับ แล้วก็มี USB อีก 4 ช่องนะฮะ นี่นะฮะ สเปคยังไงผมมองไม่เห็นนะฮะผมจะถ่ายให้ดู เป็น USB 4 ช่องนะฮะ ก็เนื้อพลาสติกแข็งแรงฮะ ส่วนรูปลั๊กก็จะมีตัวปิดให้ด้วยนะฮะ กันเด็กเอานิ้วแหย่หรืออะไรนะครับ นี่นะครับ ก็วัสดุดีครับ ผมสั่งเขาหลายหนแล้วร้านนี้ IQ Power นะฮะ นี่นะฮะ IQ Power ถ้ามีสองสี สีขาวกับสีดำ ถ้าเพื่อนสนใจก็เข้าไปใน Lazada นะครับ พิมพ์ว่าปลั๊กไฟนะครับ ก็จะมีมาให้เราเลือกเยอะแยะเลย อันนี้มีตั้ง 6 ช่องนะฮะ 1 2 3 4 5 6 ช่อง แล้วก็ USB อีก 4 สำหรับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จอุปกรณ์ที่ชาร์จไฟนะฮะ โอเคครับ สินค้าดีสวยงาม ก็เอามาแชร์กันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกสินค้า ซื้อสินค้าจาก Lazada นะครับ รอบนี้ก็เป็นปลั๊กไฟนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ